สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาอยู่บ้านครับ มาอยู่สารคาม พอดีอันนี้กรงนกเขา ผมสั่งมาจากอุบลครับมื้อนี้ผมก็เลยสิมารีวิว ให้เบิ่งครับ ว่ามันงามบ่ มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของแต่ละภูมิภาคนะครับ สไตล์เอกลักษณ์นี่มันจะแตกต่างกันไปตามภูมิภาคนะครับว่า มันเป็นยังไงเดี๋ยวมื้อนี้ รีวิวให้พี่ให้น้อง อาจารย์ ชาวนกเขาได้เบิ่งกันครับผม ว่าแล้วก็ลุย ปึ๊บ อันนี้เป็นของอาจารย์มาที่ผมลงหานะครับ โพสต์ลงหาว่าสไตล์ กรงสไตล์นี่ สร้างไหนเหตุนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นทั้งอุบลครับ อยู่อำเภอใดบุครับ ผมจำไม่ได้หรอก แต่ว่าผมมีเฟซเพิ่นอยู่ เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่งครับ อ๋อ โอ้เขาเจ้า โอเคครับผม จบมาเรียบร้อยแล้วครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เปิดดีอยู่ครับเปิดง่าย กันนกจอกกะสิ บ่ชั่วครับผม นี่แหละครับผมอันนี้นกเขาใหญ่ครับ อันนี้นกเขาน้อยครับผมสั่งสองกรง มาจาก วุฒิชัย ไอ้ชื่อเฟซเพิ่นวุฒิชัยนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้สร้างจากพิบูลวังสาหารอุบลราชธานีครับผม นี่ครับผม เข้ามาให้ พี่น้องดูใกล้ๆเนี่ย นี่ครับผมสวยพอได้ครับผมระดับ ก็สวยแบบมันเป็นภูมิปัญญาแบบบ้านๆนะครับผม พี่น้องก็เบิ่งเอาครับว่า มักบ่มักครับผม แต่ผมก็อุดหนุนเพิ่นมาสองกรงมีนกเขาใหญ่ มีกรงนกเขาน้อย ครับผม กรงนกเขาน้อย นะครับผม อันนี้ก็มารีวิวกรงใหม่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับอีกทางเลือกหนึ่งที่ว่า พี่น้องนกเขาเฮา ให้เบิ่งได้เลือกนะครับผมก็ว่าก็ใส่ได้อยู่ครับผมอันนี้ก็นี่ครับเฟซเพิ่นนะครับผมคันเฟซสร้างนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจก็ แอดเพิ่นไปแล้วก็ทักไปครับผม อันนี้ผมบ่มีส่วนใดส่วนเสียนะครับแต่ผมก็อยากรีวิวให้พี่ให้น้อง มีกรงงามๆไว้ถ้าใส่นกเก่งนกหมานนะครับผม จังไดก็แอดเพิ่นไปคุยกันเองนะครับบ่เกี่ยวกับผม อันนี้ก็บ่ นี่แหละครับเดี๋ยวช่วงวันที่14เมษายนสิมารีวิวอีกชุดหนึ่งให้เบิ่งครับกรง ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ช่อง แอนเอ็ม Family Channel นะครับผมขอบคุณหลายๆ แล้วก็ผู้ใดที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตาม ทางช่องนะครับกดแชร์กดไลค์ก็ได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมครับ EP ที่20ที่ผม เฮ็ดกิจกรรมไว้ ลุ้นรางวัลพะเนียดสองหน้าครับผม ตอนนี้ผมก็ยังจดบันทึกผู้ใดเข้ามาเมนผู้ใดเข้ามา อีหยังตามกติกาเลยครับผมเขามาร่วมสนุกนำกันครับผม จังใดก็ ขอจบรีวิวกรง ไว้ส่ำนี้